นี่ครับ อืม ข้าวสีขาวลำไยสีทอง ที่มีแต่สีทองเหรอ สีแดงสีขาวไม่มีเหรอ ลำไยสีทองว่าสัตว์ สีแดง สีชมพู สีฟ้า สีเขียวไม่มีเหรอ นี่ ลำไยข้าวสีขาวสีทองนี่ เอาไปขายซะ เอาไปขายได้นี่ ลำไยสีทองว่าสัตว์ เอาไปขายหมดกระสอบเลย กินข้าวด้วยกันกันครับทุกคน กินข้าวด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับผม วันนี้ ผมจะพามากินข้าวครับผม กินข้าวกับอะไรนะ กินข้าวกับซอสภูเขาทองครับผม ซอสฟ้าเขียวภูเขาทองนะ กินกับปลาทอดปลาเขียวแล้วกินกับอะไรต่อ แค่นี้แหละครับ หุงข้าว หุงข้าวก็กินข้าวกับซอส กินง่ายอยู่ง่ายครับ แล้วตอนเย็นค่อยพูดกันต่อว่าจะกินอะไรต่อนะ ก็กินตามที่เรามีไปก่อนครับ มีซอสก็กินซอส มีไข่ก็กินไข่ หรือมีนมข้นก็กินนมข้นได้ แล้วตอนเย็นค่อยว่ากันว่าจะกินอะไรต่อนะ แล้วก็กินตามที่เรามีก่อนนะครับ เนี่ยผมกินข้าว ผมหุงไว้ แล้วก็กับซอส มีไข่แล้วก็ทอดไข่ใส่นะ ถ้าไม่มีก็กินข้าวกับซอสน้ำปลาก็ได้นะครับ กินที่เรามีก่อนนะครับผม แล้วก็เอาซอสฝาเขียวลงไปเลยครับ ภาษาอีสานซิดเลยครับผม แล้วภาษาไทยหยดนะ หยดไปนิดๆ แต่ภาษาอีสานซิดไปเลยครับผม ซิดให้มันทั่ว ถ้าเราอยากอร่อยก็เอาเอาเยอะๆนะ อร่อย ซอสหอยนางรมก็อร่อยกินได้นะ กินที่เรามีก่อนนะครับผม ตอนเย็นค่อยว่ากันอีกทีว่าจะกินอะไรต่อ กินส้มตำหรือจะกินแกงหน่อไม้ แล้วก็พูดกันอีกทีว่าจะกินอะไร แต่เรากินที่เรามีก่อนนะ กินที่เรามีไปก่อนนะครับผม กินกับซอสครับผม สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ เป็นวันหยุดวันมาฆบูชา ทุกคนต้องไปวัดนะครับ ไปทำบุญ ไปวัดไปขอพรจากพระ อย่าลืมไปวัดนะครับผม ใส่บาตรจะได้ขอพรพระ อาจจะตอนเย็นอาจจะเวียนเทียนมั้ง อยู่วัด ใครอยู่วัดใกล้หรือไกล วัดแถวบ้าน เราไปนะครับ ไปขอพรนะ คนที่ทำงานติดงานไม่ได้ไปก็ไหว้พระอยู่บ้านนะครับ ไหว้พระอยู่บ้านก็ได้นะ ได้หมด ถ้าเราระลึกถึงพระที่เราชอบ แต่ชอบทุกพระนั่นแหละ เราก็ระลึกท่านไว้นะ เราก็ได้บุญเหมือนกันนะครับ หรือใส่บาตรพระบิณฑบาตหน้าบ้านหรือหน้าหอ เราก็ใส่บาตรได้นะครับ ค่ำแล้วอากาศเย็นสบายครับผม รถวิ่งไปวิ่งมานะครับผม ถ้าจะข้ามถนนหรือจะไปตลาดก็ต้องระวังรถนะครับ ดูซ้ายดูขวาก่อนค่อยไป นั้นจะเกิดอุบัติเหตุครับผม ระวังด้วยนะครับ ไปไหนก็ระวัง ขับรถอะไรก็ระวัง เดินก็ระวัง เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุมาจะลำบาก พ่อแม่จะเสียใจนะครับผม จะลำบาก เราทำอะไรต้องทำอะไรแล้วต้องนึกถึงท่านไว้ ว่าอันนี้ดีหรือไม่ดี ถ้าดีแล้วก็ทำ ถ้าไม่ดีก็อย่าไปทำนะ อย่าไปทำนะครับผม เอาแต่สิ่งที่ดีไว้ ถ้าไม่ดีออกไปทิ้งมันลงขยะไปเลยนะ เอาสิ่งที่ดีเข้ามานะ วันนี้วันพระวันมาฆบูชาครับผม